ครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับพี่มนัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้พบกับพี่มนัสไป สอง อี พี แล้วนะครับ ความ Exclusive ในสายของหลวงปู่อิงที่พี่มนัสเนี่ยเมตตาเราที่นำมาให้เราดูเนี่ยยังมีอีก วันนี้พี่มนัสมีอะไรมาให้เราดูครับพี่ครับ
อ๋อมีสติกเกอร์ติดรถยนต์ติดด้านในของรถนะครับ
เป็นสติกเกอร์ติดรถยนต์ด้านในของรถ
สมัยท่านมีชีวิตอยู่สร้างจำนวนสามร้อยแผ่น
สร้าง สามร้อย แผ่น
ทุกวันนี้เหลือแค่สิบสามแผ่นที่ผมเนี่ย
คือที่เหลือกับพี่เนี่ยคือแค่สิบสามแผ่นเท่านั้นนะครับ
สิบสามแผ่นสิบสามแผ่น สิบสามแผ่นครับนี่
เป็นสติกเกอร์นะครับเพื่อนๆ คือแท้ทันเสกแน่นอน
ทันทันแน่นอนครับทัน
นี่นะฮะ มี Exclusive คือผมอยากเห็นมากว่าหน้าตาสติกเกอร์เป็นยังไงครับ
ได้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 เดี๋ยวผมไปดูครับ
ดูกันนะครับเพื่อนๆ นี่ดึงกันสดๆตรงนี้เลย โอ้โห นี่ครับก็จะเป็นรูปหลวงปู่อิงอยู่ตรงกลางนะครับ
ล้อมรอบด้วย
ครับ
อิติปิโสสิบทิศครับ
อิติปิโสสิบทิศแปดทิศแปดทิศครับผม
แปดทิศแปดทิศแปดทิศเออ ล้อมรอบ
อันนี้คือแท้ทันเสกแน่นอนนะครับ นี่คือความ Exclusive เท่ากับว่าถ้าอยู่ที่พี่มนัสสิบสิบสามแผ่นอีกสองร้อยแปดสิบกว่าแผ่นคือไม่อยู่ที่ไหนนะนะครับ
ไม่ทราบอยู่ที่ไหนก็คงกระจายไป แต่ที่เก็บมาทั้งหมดยี่สิบสองปีแล้วครับ
นี่คือ
สภาพเนี่ยยี่สิบสองปีแล้ว
นี่คือยี่สิบสองปี
ปีที่เก็บไว้
ครับผมอยู่ในถุงพลาสติกนะครับเพื่อนนี่คือความ
อย่างนี้
Exclusive ที่
ยี่สิบสองปีที่เก็บรักษาไว้
ผมนำมาให้ดูกันนะครับ เหลือตรงนี้แค่สิบสามแผ่นเท่านั้นอีกสองร้อยแปดสิบกว่าแผ่นเนี่ยถ้าใครอยากได้นี่ต้องไปตามหากันเอาเองแล้วนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบที่โชว์ไปนะครับ ก็นี่คืออีกหนึ่งรายการที่มีความ Exclusive ว่าพี่มนัสเรานำมาให้ดูในวันนี้ครับ
ขอขอบคุณ คุณมนัส เกิดผล